ทุกคนเรามีของแถมย้ำนะคะว่ามันคือของแถมที่ได้มาวันนี้ นั่นคือหนึ่งอ่ะอันนี้คือถุงที่หนึ่งนะคะ ถุงที่สอง แล้วก็อันเนี้ย อันเนี้ยคือซื้อ แต่ว่ามันเป็นชุดของเขาใช่ไหมคะที่เขาจะชุด อันนี้คือแถม คือแบบ จากกะของแถมทั้งหมดแล้วก็อันนี้อีกอันนึง นี่คือของแถม อันนี้เซ็ตยังไม่เท่าไหร่ อันนี้เป็นของแถมในในในเซ็ตเขาใช่ไหมคะ แต่ว่าซื้อสองอันนี้ได้สองอันนี้แถม คือดีงามพระรามสี่พระรามห้าพระรามหกพระรามเจ็ดพระรามแปดพระรามเก้ามาก คือใดๆชอบ Clarins มาก แล้วก็ ตอนแรกเมื่อสามเดือนที่แล้วจำได้เดือน July ซื้อ Clarins ครั้งแรกเลยที่เซ็นทรัล นครปฐม คือ เซ็ตคู่ตัวนี้ ขนาด เจ็ดสิบห้า น่าจะเป็น เจ็ดสิบห้า มิลลิลิตร ใช่ ซื้อเซ็ตคู่แล้วได้ตัว tester ที่เป็นตัว เดี๋ยวแกะเลยนะ ตัวนี้มา เดี๋ยวนะคะ ตอนที่ได้น่ะ คือเป็นถุงถุงผ้าแบบนี้แหละ แต่เป็นถุงสีชมพู อันนี้ออก ชมพู ชมพู ชมพูแบบชมพู มากๆ อันนี้ตอนตอนซื้อที่นู่นนะ ได้อันนี้มา แล้วใช้ดีมาก คือจะบอกว่า เป็น eye cream เป็นมันมันน่าจะเป็นโลชั่นเนาะ มัน มันเป็นเซรั่ม eye serum น่าจะเป็นเป็น concentrate ใช่ เนื้อเขาจะเป็นเนื้อก็เป็นเซรั่มแหละ เอ่อ ได้หลอดนี้มา แล้วใช้จนหมด ใช้จนหมดแล้ว เราก็พยาพยายามจะไปหาซื้อ แล้วเราก็ไปซื้อ eye serum แต่ว่าเป็นอีกตัวหนึ่งก่อนก่อนที่จะเป็นตัวนี้ เดี๋ยวแกะอันนี้ให้ดูเลย อันที่ซื้อออนไลน์มาเป็น Clarins Official นะคะ ก็ได้ Clarins ก่อนที่จะเป็น เป็น New New Eye นะ New Eye จะเป็นตัวที่มี refill อันนี้คือตัว refill แต่คืนนี้ คือของ ของเอ่อ ตัวออกใหม่ของ Eye ก็จะเป็นหัวปั๊มนี้ ซึ่ง บี เอ ให้ลอง เราก็เลยอ่ะ กดง่าย ผ่าน ก็เลยหนึ่ง หนึ่ง สอง อันนี้ก็คือตัวเซรั่มที่อยู่ข้างล่าง อันนี้สาม เฮ้ย เออ หนึ่ง สอง สาม สามชิ้นที่ซื้อดูแล้วดูของแถมแบบอลังการมาก ของแยกวางก่อน โอเค แล้วก็เมื่อกี้แกะไป สารพัดสิ่ง คือแบบ หืม เห็นไหม นี่คือถุงผ้าอีกถุงหนึ่ง แล้วดู ทั้งหมดนี่คือของแถม แล้วก็นี่ถุงอีก แล้วก็นี่คือถุงอีก และนี่คือถุงอีก โอ้โห แล้วก็ก่อนหน้านี้คืออีกหนึ่งถุง และนี่คือชุดของแถมจ้ะ ชุดของแถมแบบ โอ้ ประทับใจ Clarins มาก คือของแถมเยอะมาก แล้วคือ บี เอ พยายามจะหาของอื่นๆมาแถมเรา เราบอกว่า ไม่อยากได้ของอย่างอื่นขอเป็นเกี่ยวกับรอบดวงตาโดยเฉพาะตัวเนี้ยถ้ามีขอ ขอ ถ้ามันเป็นของแถมให้ได้ ขอตัวนี้เลยได้ไหมคะ น้องก็ไปหยิบมาให้ คือหน้า หน้าพนักงานน่ารักมาก บี เอ น่ารักมาก อันนี้เป็น Total Eyes ก็คือตัวที่เราแกะปะ อืม โอ้ย ใจละลาย ใจละลายอ่ะ งื้องื้องื้อ อันนี้ทาคอ แต่อันนี้สองอันไม่รู้ แต่ที่ ที่อยากใช้เลยอ่ะ คือ เดี๋ยวนะ คืออันนี้ อันนี้ อันนี้ อันนี้เอาไปกัน แล้วก็อันนี้ ดูดิ อันนี้ เดี๋ยวลองก่อน อันนี้เป็นปาก อ่า นี่คือของแถมมาก แต่จริงๆ เขาบอกว่าตัวนี้ควรจะเป็นตัวเบส อันนี้เป็นตัวเบสได้ไหม ใช่ไหม ถ้าเราฟังมาไม่ผิด ก็คือเหมือนแบบว่า พอคนอายุเยอะขึ้น หรือไม่อายุ อายุเยอะก็ได้ แล้วทีนี้พอจะทาลิปแล้วมันเป็นร่อง อันนี้ตัวเนี้ยตัวเติม เติมร่อง ร่อง ร่องลิป ริมฝีปากของเรา เมื่อ เมื่อกี้ใช้ไปแล้ว โอ้ยหอมอ่ะ โอ้โห พอชอบอะไรก็ดีไปหมดอ่ะ ไหนอะ ที่รักหนูหนูให้อะไรพี่มา อันนี้เขาเขาคืออะไรจ๊ะ สารจ้ะ เป็นซอง แต่ว่าเราอยากดูอันนี้ อ่ะ โอเค อันนี้ได้กี่ซอง เป็นสิบ อืม เป็นสิบโอ้ดูสิ คือ อันเนี้ยเราใช้นะคะ ตั้งแต่ July ใช่ไหม ตอนนี้จะเข้า Aug แล้วอะ กี่เดือน July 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 จะเป็น จะเป็นประมาณกลางเดือนไหม ที่ตอนนั้นที่ซื้อ July July แล้วเป็นไร August Sep อืมเชียร์ออกแล้วอะ คือเซรั่มหนึ่งขวดเนี่ยเจ็ดสิบห้ามิลลิลิตร เราใช้ได้เป็นเกือบสามเดือนอะ คุ้มมาก คุ้มแบบ แค่กดหัวปั๊ม warm โปะ แล้วก็ตามด้วย eye eye ตัวนี้ eye ตัวนี้นะคะ แล้วก็อะไรอีก อืม ใช่ แค่นี้ของ Clarins ที่เราใช้ ก็รู้สึกดีแล้วอะเฮ้ย แต่ใดๆคือประทับใจของแถมของ Clarins มาก ขอบคุณมากเลยอะแล้วเราจะเป็น เอฟ ซี ของ Clarins ที่ที่ไหน เราซื้อ Clarins ที่ฟิวเจอร์พาร์คใช่ น่ารักมาก